ภาพและเสียงโดย วิทเดิมสตูดิโอ เมื่อตอนเช้า ยังเห็นหน้า พอสายมาสิ้นชีวิต เมื่อตอนบ่าย ยังใกล้ชิด พอเย็นนิด มรณา เมื่อตอนค่ำยังเห็นอยู่ พอเช้าตรู่สิ้นชีวา เมื่อตะกี้ ยังเห็นหน้า พอลับตาก็วายชน ขอกราบสวัสดี มิตรรักนักชม นักฟังทุกท่าน ที่เข้ามารับชม YouTube ในช่อง matchima แชนแนล ครับ ก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจ กันก่อน ถึงเรื่องของความตาย อันความเกิด ความแก่ ความเจ็บ และความตายนั้น มันเป็น ปรากฏการณ์ของธรรมชาติ ที่จะไม่มีใครหลีกลี้หนีพ้นได้ เปรียบเสมือน ฝนที่ตกลงมา ตั้งอยู่ สักระยะหนึ่ง ก็จางคลายหายไป ฉันใด ก็ฉันนั้น ทีนี้ กลับมาว่ากันต่อ กับประเด็นที่ หลายๆคน ที่ยังสงสัย และยังข้องใจกันอยู่ ว่า เมื่อตายแล้วจะไปไหนต่อ บางคนบอกว่า เมื่อตายแล้วจะไปเกิดอีก บางคนเถียงคอขึ้นเอ็นว่า เมื่อตายไปแล้ว ก็จบกันไป และจะไม่มาเกิดอีก จึงทำให้ คนเหล่านี้ ไม่เกรงกลัวกับบาปกรรม ลองมาฟังกันดูสิว่า พระพุทธองค์ท่านกล่าวไว้ว่า อย่างไร กับชีวิต หลังความตาย พระพุทธองค์ได้กล่าวกับสาวกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จงยังตนอยู่กับความไม่ประมาทเถิด เพราะความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย การที่เราประมาทนั้น จึงทำให้เราเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารกันไม่รู้จักจบจักสิ้น ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย เราตถาคต จะพยากรณ์ทางไปของผู้ที่ประมาท ไว้สี่เส้นทาง และทางไป ของ ผู้ที่ไม่ประมาท ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไว้อีกหนึ่งเส้นทาง ดังนี้ 1. บุคคลที่ยังตนอยู่กับความประมาท หลังกายแตกดับไปแล้วจะไปสู่ นรกภูมิเสียมากกว่า เท่าผืนดินปฐพี โอกาสที่ จะไปเกิดเป็นมนุษย์ มีน้อยกว่า เท่าเศษดินในซอกเล็บ 2. บุคคลที่ ยังตนอยู่กับความประมาท หลังกายแตกดับไปแล้วจะไปสู่ เดรัจฉานเสียมากกว่า เท่าผืนดินปฐพี โอกาสที่จะไปเกิดเป็นเทวดา มีน้อยกว่าเท่าเศษดิน ในซอกเล็บ 3. บุคคลที่ยังตนอยู่กับความประมาท หลังกายแตกดับ ไปแล้วจะไปสู่ ภพภูมิเปรตวิสัยเสียมากกว่าเท่าผืนดินปฐพี โอกาสที่จะไปเกิดเป็น พรหม มีน้อยกว่า เท่าเศษดินในซอกเล็บ 4. บุคคลที่ ยังตนอยู่กับความประมาท หลังกายแตกดับไปแล้วจะไปสู่ นรกเปรตวิสัย เทวดา พรหม เสียมากกว่า เท่าพื้นดินปฐพี โอกาสที่ จะไปสู่ พระนิพพานมีน้อยกว่า เท่าเศษดินในซอกเล็บ 5. อันบุคคลที่ ไม่ประมาท เราตถาคต จะพยากรณ์ว่า บุคคลเหล่านั้น ย่อมไปสู่พระนิพพาน อย่างแน่นอน นิพพานัง ปรมังสุขัง คนไปนิพพาน ย่อมมีสุข ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตามคลิปตอนต่อไป โปรดกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการไม่พลาดในการรับชมก่อนไกลๆครับ ก่อนจะจากกัน ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขกันทั่วหน้า คิดหวังสิ่งใด ถ้าเป็นไปในทางที่ถูก ที่ควร และไม่สร้างความเดือดร้อน ให้กับตนเองและผู้อื่น ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ และพลันสำเร็จทุกประการเทอญ ขอกราบสวัสดี